อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับ ที่ว่าการอำเภออยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับ เป็นอำเภอ เล็กๆที่อยู่ตามแนว ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ ของจังหวัดพิจิตรนะครับ OLA Channel ได้มีโอกาสผ่านมาเยือนครับก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากทุกท่านครับ ด้านหน้าจะเป็นสี่แยกครับไปอำเภอชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ถ้าเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวซ้ายก็ไป อำเภอบางมูลนากครับ สี่แยกวังงิ้วครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสิบเก้า พ้นจาก ตัวอำเภอดงเจริญนะครับออกมาโซนนี้ก็เป็นถนนสองเลนครับไหลทางแคบครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับผ่านมาเยือนครับ อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ